เบลเลโรฟอนเป็นชายหนุ่มผู้มีชื่อเสียงแห่งนครคอรินธ์ ผู้คนต่างกล่าวขานถึงเขาในฐานะชายหนุ่มรูปงาม เปี่ยมด้วยพลังและจิตใจดีงาม เขาไม่ใช่เจ้าชาย ไม่ได้เกิดในวังทอง แต่มีเลือดนักรบและหัวใจแห่งคุณธรรม เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ และชอบช่วยเหลือชาวบ้านยากจนรอบเมืองอยู่เสมอ วันหนึ่ง ระหว่างการฝึกยิงธนูบนเขา มีนักเดินทางคนหนึ่งแอบดูเขาอยู่เงียบๆ ชายผู้นั้นเดินเข้ามาแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เจ้ามีฝีมือดี แต่เจ้ากล้าพอจะจับเพกาซัสไหมล่ะ เพกาซัส หมาปีกสีขาว ผู้เป็นตำนาน ไม่มีใครแม้แต่เทพเจ้าจะควบคุมมันได้ เบลเลโรฟอนหัวเราะเล็กน้อย แต่แววตากลับเปล่งประกาย แล้วถ้าข้าทำได้จริงๆล่ะ จากคืนนั้นเป็นต้นไป เขาเริ่มฝันถึงเพกาซัสอยู่ทุกค่ำคืน และในใจเขาเริ่มรู้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องท้าทายธรรมดา แต่มันคือชะตากรรมของเขา
เบลเลโรฟอนเริ่มเดินทางออกจากเมือง มุ่งหน้าสู่วิหารอันเก่าแก่ของเทพีอาธีนา เทพีแห่งปัญญาและชัยชนะ เพื่อขอคำแนะนำจากทวยเทพ เขาใช้เวลาหลายวันในการเดินทาง ปีนเขาผ่านป่าลึก ฝ่าฝนและแสงแดด ก่อนจะไปถึงวิหารกลางหุบเขา เมื่อเขานั่งลงหน้ารูปสลักของเทพี เขาหลับตาแน่น อธิษฐานเงียบๆ หากข้าควรตามเพกาซัส โปรดชี้ทางให้ข้าด้วยเถิดเทพีแห่งปัญญา คืนนั้น เขาฝันถึงเทพีอาธีนา พระนางผู้เปี่ยมด้วยแสงเรืองรอง ประทานบังเหียนทองคำแก่เขา พร้อมกล่าวว่า ด้วยสิ่งนี้เจ้าจะควบคุมม้าปีกได้ อย่าใช้มันเพื่อตัวเอง แต่เพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อตื่นขึ้นมา เขาพบว่าในมือของเขามีบังเหียนทองคำจริงๆ มันงดงามราวกับแสงดาว เบเลโรฟอนยิ้มอย่างแน่วแน่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไป
เบลโรฟอนใช้เวลาหลายวันในการตามหาเพกาซัส เขาเดินทางผ่านทุ่งกว้างและภูเขาสูง ตามรอยกีบเท้าขนาดใหญ่ที่ไม่มีทางเป็นของม้าธรรมดา จนในที่สุด เขาก็มาถึงหน้าผาสูงชันแห่งหนึ่ง ที่นั่น เพกาซัสกำลังดื่มน้ำจากลำธารใสท่ามกลางสายหมอกยามเช้า แสงแดดยามเช้ากระทบปีกขาวของมันจนเหมือนทำด้วยเงิน บริสุทธิ์และสง่างาม
เบลโรฟอนย่องเข้าช้าๆ มือข้างหนึ่งกำบังเหียนทองไว้แน่น เมื่อเขาเข้าใกล้ เพกาซัสก็เงยหน้าขึ้น ตาเป็นประกาย มันกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมจะบินหนี แต่ทันใดนั้น เบลโรฟอนก็เหวี่ยงบังเหียนออกไปอย่างแม่นยำ มันครอบพอดีรอบหัวของเพกาซัส ทั้งม้าและชายหนูจ้องตากันเนิ่นนาน เพกาซัสสะบัดหัวอยู่พักใหญ่ ก่อนจะค่อยๆก้มลง เจ้าเต็มใจแล้วใช่ไหมเพื่อนข้า จากวันนั้นทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนแท้ เพกาซัสไม่ใช่สัตว์รับใช้ แต่เป็นสหายที่บินไปทุกแห่งหน
เมื่อเบลเลโลฟอนเดินทางต่อมาถึงเมืองลิเซีย เขาถูกต้อนรับอย่างอบอุ่นจากกษัตริย์โยบาเทส แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและคำชม คือกับดักที่ซ่อนอยู่ ก่อนหน้านี้ ภรรยาของโปรเอตัส กษัตริย์อีกองค์หนึ่ง ใส่ร้ายเบลเลโลฟอนว่าล่วงเกินเธอ ทั้งที่ความจริงเขาไม่ได้ทำอะไรเลย โปรเอตัสไม่กล้าลงมือฆ่าเบลเลโลฟอนเอง จึงส่งเขามายังโยบาเทส พร้อมจดหมายลับหนึ่งฉบับ ในจดหมายนั้นเขียนว่า จงกำจัดชายผู้นี้เสีย เขาคือตัวอันตรายต่อราชวงศ์ของเจ้า โยบาเทสไม่อยากลงมือโดยตรง เขาจึงวางแผนหลอกใช้ เขาเชิญเบเลโลฟอนร่วมงานเลี้ยง3 วัน ก่อนจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่แฝงความท้าทาย เจ้าเป็นยอดวีรบุรุษไม่ใช่หรือ ข้าขอมอบภารกิจเดียว ถ้าเจ้าทำสำเร็จ ข้าจะยกเกียรติทุกอย่างให้ เบเลโลฟอนเลิกคิ้วเล็กน้อย พร้อมเอ่ย จงบอกมาเถิด ท่านกษัตริย์ ข้าไม่เคยกลัวคำท้าทาย
โยบาทิสมอบภารกิจให้เขาไปปราบไคเมรา สัตว์ร้ายที่เป็นตำนานแห่งลิเซีย มันมีหัวเป็นสิงโต กลางตัวเป็นแพะ หางเป็นงู และลมหายใจคือไฟ หมู่บ้านนับสิบถูกเผาทำลาย ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เบเลโลฟันไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาขึ้นขี่เพกาซัส มุ่งหน้าสู่หุบเขาไฟที่ไคเมราซ่อนตัวอยู่ พวกเขาบินวนเหนือหุบเหว เบเลโรฟอนใช้หอกเหล็กยาวที่ปลายฝังด้วยตะกั่ว เมื่อเห็นว่าไคเมรากำลังอ้าปากพ่นไฟ เขาพุ่งหอกนั้นเข้าไปในลำคอของมัน ไฟจากลมหายใจของไคเมราทำให้ตะกั่วในหอกหลอมละลาย แล้วไหลย้อนเข้าไปในคอของมัน เกิดเป็นแรงระเบิดในตัวเอง ตูม เสียงคำรามสุดท้ายของไคเมราดังกึกก้อง มันล้มลงอย่างช้าๆ เพกาซัสโฉบลงใกล้ๆ ขณะที่เบเลโรฟอนมองดูอย่างนิ่งสงบ ข้าสู้เพื่อหยุดการทำลายล้าง ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง เมื่อเขาบินกลับเมือง เสียงชื่นชมดังก้องจากทุกมุม แต่โยบาทิสกลับรู้สึกไม่สบายใจนัก
โยบาเทสไม่ยอมแพ้ เขาสั่งให้เบเลโรฟอนไปเผชิญหน้ากับเผ่าโซลิมิ นักรบเถื่อนผู้ไม่เคยแพ้สงคราม คราวนี้เบลเลโรฟอนไม่ได้ใช้แค่พลัง แต่ใช้ไหวพริบ เขาบินสูงเหนือแนวศัตรู พกก้อนหินขนาดใหญ่ใส่ถุงผ้าไว้เต็มกระเป๋า เมื่อเพกาซัสบินโฉบเหนือกองทัพ เขาโปรยก้อนหินลงมาราวกับพายุ เสียงตกกระทบดัง ตึง ตึง ตุบ สร้างความตื่นตระหนกและสับสนให้กับศัตรู พวกโซลิมิแตกตื่น วิ่งชนกันเอง โดยที่เขาไม่ต้องใช้ดาบแม้แต่เล่มเดียว เมื่อเบลเลโรฟอนกลับมา โยบาเทสจำต้องยอมรับว่า เขาคือวีรบุรุษตัวจริง ไม่มีใครสามารถทำลายเขาได้ ไม่ด้วยสงคราม ไม่ด้วยกลลวง กษัตริย์โยบาเทสจึงยอมรับอย่างเป็นทางการ และยกเจ้าหญิงฟิโลโนเอให้เป็นชายา พร้อมตั้งให้เบลเลโรฟอนเป็นเจ้าชายแห่งลิเซีย เจ้าได้ใจของข้าไม่เพราะอาวุธ แต่เพราะหัวใจเจ้าเอง
วันหนึ่ง ขณะเบลเลโรฟอนนั่งมองฟ้า เขาเกิดความคิด หากข้าขี่เพกาซัสขึ้นไปถึงโอลิมปัสได้ ข้าจะได้เห็นเทพเจ้าใช่ไหม ด้วยใจที่อยากรู้มากกว่าอวดดี เขาจึงขี่เพกาซัสขึ้นสู่ท้องฟ้าสีทอง สูงขึ้นและสูงขึ้น แต่เทพซุสเห็นการกระทำนั้นว่ามนุษย์ไม่ควรล้ำแดนสวรรค์ จึงส่งแมลงตัวหนึ่งมาต่อยเพกาซัสที่หู เพกาซัสตกใจสะบัดรุนแรง เบลเลโรฟอนตกลงจากฟ้า ร่างพุ่งสู่พื้นดิน แต่เขาไม่ตาย โชคดีที่ตกลงบนเนินหญ้า เขารอดชีวิต แม้ร่างจะบอบช้ำ เมื่อเขาลืมตาขึ้นมา เขากล่าวเพียงว่า บางทีข้าก็ยังไม่พร้อมสำหรับการบินสูงขนาดนั้น
หลังเหตุการณ์นั้น เบลเลโรฟอนไม่ได้ออกศึกอีก เขาเลือกใช้ชีวิตเงียบๆ ร่วมกับฟิโลโนเอ ดูแลชาวบ้าน สอนเด็กๆ ฝึกอาวุธ และเล่านิทานเรื่องเพกาซัสให้คนฟัง ผู้คนยังคงเคารพเขาเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาคือผู้ฆ่าไคเมรา แต่เพราะเขาคือผู้ที่รู้ว่าความกล้าหาญต้องมีความถ่อมตนอยู่เคียงข้าง เมื่อเบเลโลฟอนจากโลกนี้ไป ทวยเทพบนโอลิมปัสถึงกับลอบยิ้ม มนุษย์ผู้นี้แม้จะไม่ถึงสวรรค์ แต่หัวใจเขาอยู่สูงเกินสวรรค์เสียอีก ชื่อของเขากับเพกาซัสถูกจารึกไว้บนฟากฟ้า เป็นกลุ่มดาวที่ส่องประกายอยู่จนถึงทุกวันนี้